สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะพูดเกี่ยวกับหญ้าปักกิ่งหรือหญ้าเทวดานะคะหญ้าปักกิ่งมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศจีนนะคะ เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะ นิยมปลูกหญ้าปักกิ่งทั่วทุกภาคในประเทศไทยเลยนะคะ สรรพคุณของหญ้าปักกิ่งนะคะ ตำรับยาจีนใช้หญ้าปักกิ่ง ในการบรรเทาอาการเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจ และขับพิษออกจากร่างกายค่ะ สำหรับตำรับยาไทยนะคะ หญ้าปักกิ่งถือว่าเป็นยาเย็น มีสรรพคุณในการกระตุ้นภูมิต้านทานโรคในร่างกายของผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งต่างๆนะคะ วิธีใช้ก็คือดื่มน้ำคั้นจากต้นหญ้าปักกิ่งนะคะ เพื่อรักษาค่ะ จนในปัจจุบันได้ก่อให้เกิดองค์ความรู้มากมายเกี่ยวกับการต้านโรคมะเร็งจากสรรพคุณของยาปักกิ่งนะคะ ในหญ้าปักกิ่งมีสารที่แสดงการยับยั้งเซลล์มะเร็งคือไกลโคสปิงโกไลปิดนะคะ ที่มีชื่อว่า จี หนึ่ง บี พบว่าอาจมีฤทธิ์ปรับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ การปลูกหญ้าปักกิ่งนะคะ หญ้าปักกิ่งเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนผสมดินทรายนะคะ ชอบแสงแดดอ่อนๆ ไม่ชอบแสงแดดที่มากเกินไปค่ะ ดังนั้นเราควรเตรียมดินให้พร้อมเป็นอันดับแรกค่ะ วิธีการเตรียมดินนะคะ โดยเริ่มจาก หนึ่ง เตรียมดินร่วน สาม ส่วน มาผสมดินทราย หนึ่ง ส่วน แล้วนำคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยแห้งมาใส่ สอง ให้นำหญ้าปักกิ่ง แยกออกจากต้นเดิมแล้วนำมาปักในดินที่เตรียมไว้ เว้นระยะห่างต้นละหนึ่งคืบโดยเฉลี่ย เมื่อหญ้าปักกิ่งงอกหรือโตเต็มที่ จะขยายเข้าหากันเอง สาม การปลูกหญ้าปักกิ่งยังสามารถปลูกได้อีกหนึ่งวิธีก็คือการนำเมล็ดที่แก่ของหญ้าปักกิ่งมาขยี้ให้ละเอียดแล้วนำไปโรยในดินที่เตรียมไว้ รอประมาณ สอง อาทิตย์เมล็ดก็จะงอกและเติบโต เราจะรดน้ำแค่หนึ่งครั้งนะคะ ต่อวัน หรือในฤดูร้อนเราสามารถรดน้ำได้เช้าเย็นก็ได้นะคะ แต่อย่าให้น้ำขังนะคะ เพราะว่าหญ้าปักกิ่งอาจจะตายได้เลยนะคะ สิ่งสำคัญในการปลูกหญ้าปักกิ่งนะคะ คือไม่ควรใช้สารเคมีในการบำรุงดินหรือฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ เพราะวิธีดังกล่าวจะไม่เหมาะกับการนำหญ้าปักกิ่งดังกล่าวไปรักษาโรคต่างๆค่ะ วิธีเก็บเกี่ยวหญ้าปักกิ่ง หญ้าปักกิ่งที่สามารถนำมาทำยาได้ควรมีอายุตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไป แต่ถ้าเป็นหญ้าปักกิ่งที่ปลูกด้วยเมล็ดควรมีอายุ ห้า เดือนขึ้นไป และสำหรับวิธีการใช้หญ้าปักกิ่งควรใช้ทั้งต้นและรากถือว่าดีที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการให้ความรู้แต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันโอกาสหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ